Easy Tax Startup วันนี้เสนอตอนหนี้สิน หนี้สินหมายถึงจำนวนเงินที่กิจการเป็นหนี้บุคคลอื่น หรือพันธะอันเกิดจากรายการค้า การกู้ยืม หรือเกิดจากรายการอื่น ซึ่งต้องชำระคืนในภายหน้าด้วยสินทรัพย์ หรือบริการ เช่น เจ้าหนี้การค้า เงินกู้ เงินเบิกเกินบัญชีธนาคาร เจ้าหนี้อื่น เป็นต้น การชำระหนี้สินหรือภาระผูกพันในปัจจุบันอาจทำได้หลายลักษณะ เช่น การจ่ายเงินสด การโอนสินทรัพย์อื่น การให้บริการของกิจการในอนาคต การเปลี่ยนแปลงภาระผูกพันเดิมเป็นภาระผูกพันใหม่ โดยก่อหนี้สินใหม่เพื่อชำระหนี้สินเดิม เป็นต้น ตัวอย่างรายการรับรู้หนี้สิน เช่น กรณีที่กิจการซื้อสินค้ามาหรือได้รับบริการมา หากมิได้ชำระทันที มีผลในการดังกล่าวทำให้เกิดหนี้สินขึ้น การรับรู้เงินกู้ยืมจากธนาคารหรือสถาบันการเงิน จะทำให้เกิดหนี้สินหรือภาระผูกพัน การจ่ายคืนเงินกู้ในอนาคต กรณีที่กิจการขายสินค้าโดยมีการรับประกันหลังการขายจะต้องรับรู้ค่าซ่อมแซม สินค้าที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตเป็นหนี้สินของกิจการ โดยการประมาณการหนี้สินภายใต้สัญญาที่ประกันที่เกิดขึ้นจากการหลังการขายอีกด้วย ประเภทของหนี้สิน ในการจัดประเภทของหนี้สินจะแบ่งออกเป็น ห้า ประเภทดังนี้ หนึ่ง หนี้สินหมุนเวียน หมายถึงหนี้สินที่มีระยะเวลาการชำระคืนภายใน หนึ่ง ปี หรือระยะเวลารอบดำเนินการตามปกติของกิจการด้วยสินทรัพย์หมุนเวียน หรือด้วยการก่อหนี้สินระยะสั้นอื่นแทน สอง หนี้สินไม่หมุนเวียน หมายถึงหนี้สินที่มีระยะเวลาการชำระคืนมากกว่า หนึ่ง ปี หรือเกินกว่ารอบระยะเวลาการดำเนินการตามปกติของกิจการ สาม หนี้สินโดยประมาณ หนี้สินซึ่งไม่ทราบจำนวนที่แน่นอน และได้ประมาณการขึ้นมา สี่ หนี้สินอันเกิดขึ้น หมายถึงรายการที่อาจเกิดขึ้นเป็นภาระผูกพันในอนาคต ห้า หนี้สินอื่น หมายถึงหนี้สินซึ่งไม่อาจจัดเข้าเป็นประเภทของหนี้สินใดๆได้ การบันทึกบัญชีหนี้สิน หมวด สอง โดยจะลดด้านเดบิต เพิ่มด้านเครดิต ตัวอย่างที่หนึ่ง ซื้อสินค้ามูลค่า สามพัน บาท เป็นเงินเชื่อ โดยจะเดบิต ซื้อสินค้าหมวด ห้า สามพัน บาท และจะเครดิตเจ้าหนี้การค้าในหมวด สอง สามพัน บาท ตัวอย่างที่สอง การจ่ายชำระเจ้าหนี้การค้า ห้าร้อย บาท ด้วยเช็คจ่ายล่วงหน้า เราจะเดบิตเจ้าหนี้การค้าในหมวด สอง ห้าร้อย บาท และจะเครดิตเช็คจ่ายล่วงหน้าในหมวด สอง ห้าร้อย บาท ตัวอย่างที่สาม กู้ยืมเงินจากธนาคาร สองพัน บาท พร้อมจ่ายค่าธรรมเนียมธนาคาร สิบ บาท เราจะเดบิตเงินฝากธนาคารหมวด หนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และจะเดบิตค่าธรรมเนียมธนาคารในหมวด ห้า อีก สิบ บาท และจะเครดิตเงินกู้ยืมธนาคาร สองพัน บาท เพียงเท่านี้คุณก็จะได้บันทึกบัญชีหนี้สินของกิจการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว